ครับผม วิถีวัฒนธรรมนะวันนี้มาเจอพ่อลุงนะสลา พ่อใหญ่ กำลังเรียกว่า เด็ดพินนะ เด็ดสิ่งก็ว่าเด็ดพินนะ ดนตรีวิถีพื้นบ้านของเขานะผม
นี่
โอเคพอพอ เดี๋ยวพอล่ำก่อนล่ำก่อนได้สะบดบ่
พอน้ำก่อน
เออเบายัง
พอได้สไลด์ไงหน่อยหนึ่ง
ได้อะ
ไง
ได้ยังอะ
น้ำก่อนนี่
เดี๋ยวพอเอาสีสลอเอาสีสลอมาสีแล้วเอาแค้นมาเป่าครับไหนๆก็ไหนๆก็จะเรียกว่าศิลปินพื้นบ้านนะผมอีสานเนาะ
ที่จากอีสาน
มาเจอพ่อใหญ่ พอสลอสลอเอาแค้นมาเป่า
แค่มาเป่า
ไล่
อยู่ที่ห้าเลยบ่
เดี๋ยวเชียงรายพอมามามาเที่ยวเบิง พอเป่าแค้น อ่าแค้นนี่พอเป่า ลองหยังเพ่งหยัง
พอจะล่ำ
พอจะล่ำกัน
พอเขาล่ำโอ้ยจริงนะ
โอเคโอเคโอเคเอาเลยเอาพอมาเอาเอาเอาสักบทหนึ่งเนาะ
ครับเป็นอันบทบทไปนะ
โอเค อ่าเดี๋ยวนะพอพอชื่อหยังพอ
พอชื่อนิดชื่อละ
พอนี่นะ
ครับ
พออยู่บ้านไส
บ้านหนองบัวคำ
หนองบัวคำ
เพื่อพยังไร่
อ๋อ อ๋อ เมื่อก่อนเก่าอยู่อยู่อยู่ทางอีสานอยู่บ้านไหน
ที่วัดเก่าอยู่ทั้งอีสานอยู่ทั้งนครราชสีมา
นครราชสีมาอ๋อมาไกลเนาะโอเคครับผมไหนๆก็ <coughs> ลองฟังดูนะฮะ พอลุงพ่อใหญ่นะเขาจะเป่าแคนนะศิลปินบ้าน
แก่ นายใหญ่
เดี่ยวแคนนะพ่อใหญ่เอา
เดี๋ยวแค่นายใหญ่
ครับผมเดี่ยวแคนนะ เครื่องเป่าดนตรีพื้นบ้านของทางภาคอีสานนะผมพ่อใหญ่จากนครราชสีมานะ เป่าให้ฟังนะผม จากงานดอกไม้เชียงรายนะผม ก็มีเอาชนเผ่าแต่ละกลุ่มมาจัดเรียกว่าจัดวิถีชีวิต ให้แสดงด้วยนะผม โอเคโอ้มวนหลายแต่พอมวนหลายแต่อยู่
ก็หลายว่าได้เด้มันแก่ทิพปีแล้ว
พอ อ๋อพออายุแปดสิบปี
ครับปฏิลมทวนหมดเลย
<laughs> เนาะเป่านี่หยาบหยาบหยาบนะเพราะมันต้องใช้ร่มเนาะร่มเป่าอ๋อ
ครับแต่ลมมัน เป่าไปกับมันวิ่นเด้ครับ
แล้วพอพอล่ำสดได้สมบูรณ์สมบูรณ์เราล่ำก่อนล่ำอย่างไร
ลำก่อนคือจริง ลำก่อนมันมันมีพวกเป่าแค้นใส่เด้
ว่าจัง บ่ไปยังบ่ยังว่าล่ำดิบเอาล่ำดิบเอาล่ำดิบเอา
น้ำมันเข้าไปหน้า
อ่าล่ำดิบเอา ครับผมศิลปินพื้นบ้านนะลำนำขับขานตำนานท้องถิ่นนะเดี๋ยวพ่อใหญ่
โอ้ย
เขาจะมา
โอ้ละนอ
ว่า ลำให้ฟังนะผม
นวลเอ๋ย ทั้งเดือลากสีกาสาวงมพากันทุกเก่งหุ่มกันตาเดือแจ้งกายอธิบายการค้าทำหน้ากาวันประเทศเป็นบ้านการสั่งก็กิน มีทุกสิ้นเสื่อมกลมีขบมีขวงผ้าหวานไก่กาสุราเหล่าทำมาถวายเจ้าใจหน้าตาแหก ใจสีแตกไข่ต้มชาแล้วจึงทำ
วิถีชีวิตของคนอีสานนะ
ดำนาแล้วก็มาถวายอีก
คล้ายๆของ แต่ละกลุ่มแต่ละฝั่งคนภาคเหนือของเรานะผม
กับเขาหมอถวายเจ้ายืนยอ สาธุเด้อผู้กัจจาสาธุเด้อขอให้เขาแก่นาขอให้ป่าแก่น้ำน้ำดีกว่าสุทง น้ำก็แผกไว้ตางามก็ให้เราเขาแก่แล้วที่ได้เกี่ยวลงเกี่ยวเอามาโฮมเรามันต้องมีตีเขาก็ลงมือฟาดหน่วยนายวัดนาด วัดที่ฟาดเขานั้นทั้งซ้ำแทงแปงมัดเขาแหกคิดปับกันเราจ้าผงเขา เลยละทืนเอาเจ้ามาเด้อมาเด้อให้โสมาเมื่อนี้มาตีเขาใจกลางว่าแล้วไม่งัดงานทิมทีตีอุบ ตีลงไปคุกคุกเขากะคูโกโกกะล้นตีคือเบาลงมาตีเอาเขาเพียงฟังปะไว้ประโยชน์สร้างหมอหน่อยควายตื่นจางจาง ตีเขาแล้วพันเกลือนแกเกวียนแกมีเข็นเล่าก็เต็มเลยละทางก็เต็มเลยละจ๋ากันเว้าเลยละเซินเอาเจ้าแม่โคตกมานั่ง สาธุเด้อผู้ขัดจกบ่ให้ยกถึงบ่ให้บกถึงปืนขึ้นมาคือเก่า เอาละครับวันนี้จะ บัดนี้ก็จะลงบัน ลาสรุปเลย นี่ละครับบุญคุณเขาเรามาตั้งแต่ผู้แต่ผู้อยากให้ดีแท้ๆแป้งคนเอาไปตีและแป้งคนลงผสมแล้วมาสองสามวันเรากลายเป็นเราเอามาถึงคุยกันมันจึงมวนท้ายเอาเงินก็ได้มาแล้วเราเขียนดองปรินานวันตุ่มไว้แน่นอเท่านั้นแหละ
โอเคโอ้มวนหลายเด้อพออาทิตย์ละลายนะ
ครับ ครับ
ก็ อ่าทาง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 ภาคเหนือว่าของบ่กินหูเน่าของบ่เราหูลืม
ครับ
เสียงได้อยู่เสียงพอเสียงพอได้อยู่นะ
ครับ
ครับผมนี่ก็เป็นลำนำขับขานตำนานของเรียกว่าของทางภาคอีสานนะ
มันมี
พ่อใหญ่เขาก็ถือว่ายัง สลาพ่อครูนะมาลำกรลำอะไรให้ฟังนะผมจะดูอย่างอื่นต่อนะก็ขอบคุณพ่อใหญ่มากๆ